อ่าเหรียญที่เราเคลมมานะครับผมทั้งหมดนะครับก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือนี่ตรงนี้เลยที่เราเคลมมานะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมโอเคนะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋านี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะวิธีการสมัครเนี่ยผมมีสอนนะครับดูด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับลองเข้าไปสมัครดูไม่จำกัดอายุนะครับผมสมัครง่ายนะของอันนี้สมัครง่ายมากนะครับไม่ต้องยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนเหมือนกับ Bitkub Satang Pro ข้อเสียของกระเป๋า FaucetPay ก็คือ มันไม่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้แบบโดยตรงนะเราจะต้องใช้กระเป๋า Bitkub Satang Pro นะครับในการโอนเงินเข้าธนาคารแทนหรือว่าจะเป็น Binance ก็ได้นะครับผมเราต้องโอนจาก FaucetPay ไป Satang Pro เพื่อที่จะโอนเงินเข้าธนาคารนะครับสำหรับขั้นตอนการถอนเงินจาก FaucetPay เข้าธนาคารเนี่ยผมได้ลงคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับลองเข้าไปดูนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำเงินกันนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วก็อัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์เคลมเหรียญคริปโตนะครับ มีเยอะเลยนะมีตั้งหลายเหรียญนะอ่าหกเหรียญสิบสองเหรียญนะครับทั้งหมดนะในการเคลมนะครับก็เราสามารถเคลมฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเคลมฟรีทุกๆห้านาทีนะครับผมรับฟรีทุกๆห้านาทีเลยนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า Claim Free Coin นะครับผมเคยรีวิวไว้แล้วก็อัปเดตไปนานแล้วนะแต่ยังไม่ได้อัปเดตอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปล่าสุดและกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับเว็บไซต์ Claim Free Coin เนี่ยก็คือมันไม่ต้องสมัครนะครับผมเพียงแค่เราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วเราก็มีกระเป๋า FaucetPay เนี่ยเราสามารถมากรอกเพื่อที่จะรับเงินได้เลยนะยกตัวอย่างผมจะเคลมให้ดูทั้งหมดทุกเหรียญนะว่าต้องทำอย่างไรนะ โอเคนะครับมาที่กระเป๋า FaucetPay ก่อนเลยแล้วก็เลือกไปที่ฝากหรือว่า Deposit นะกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอ่าลิงก์กระเป๋าต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ในการรับเงินนะก็ Bitcoin นะครับกดเข้าไปนะคลิกคลิกตรงลิงก์เลยนะที่มันเป็นตัวตัวเลขตัวภาษาอังกฤษเนี่ยคลิกเข้าไปให้มันขึ้น Copy นะครับแล้วก็มาที่เว็บนี้เลือกไปที่ Bitcoin นะครับกดด้านล่างนะครับผมนี่มันจะมีคำว่า Bitcoin Faucet นะครับในกรอบสีน้ำเงินนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วนะครับทางเว็บนะครับผมเขาจะให้เรากรอกลิงก์กระเป๋าเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะเห็นไหมมันเขียนคำว่าป้อนที่อยู่ Bitcoin นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมอ่าน่าจะเห็นนะง่ายๆเลยลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้เราก็วางลงไปนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมจากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะรับสูงสุดยี่สิบซาโตชิทุกๆห้านาทีนะครับแต่จริงๆก็ไม่น่าจะถึงนะครับผมโอเคนะครับกดดำเนินการต่อให้มันขึ้นแบบนี้นะทุกคนนะ จากนั้นนะครับผมก็แก้ captcha นะครับ ติ๊กถูกก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดูในกรอบสีเหลืองด้านบนนะครับผมมันจะมีกรอบสีเหลืองนะ ให้เราดูข้อความภาษาอังกฤษแล้วก็ดูข้อความด้านซ้ายมือ ขวามือ ขวาล่างซ้ายล่างนะครับ ว่ามันตรงกันหรือเปล่า เราก็จับเรียงให้มันตรงนะ กดคลิกไปนะครับกดคลิกนะครับผมเรียงไปให้ครบนะ โฆษณาอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ทุกคน โอเค ครบแล้วก็กดตรวจสอบนะครับโอเคนะครับ ก็ได้รับยอด Bitcoin เป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชี FaucetPay ของคุณแล้วนะครับ ก็คือยอดเงินที่เราทำการเคลมไปเนี่ย มันจะส่งไปยังกระเป๋าของเราทันทีนะครับ ไม่ต้องรอหลายวันนะครับผมเคลมปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าของเราเลยนะ จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะเคลมเหรียญต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่รับเหรียญฟรีด้านบนซ้ายมือนะ กดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นอ่า Dogecoin นะครับ กดเข้าไปที่ Dogecoin แล้วก็ไปที่ FaucetPay นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ Dogecoin นะนี่ฮะ เอาลิงก์กระเป๋า Dogecoin นะ วางใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมเลย วิธีการใช้งานทำเหมือนเดิมนะ นี่ครับดำเนินการต่อนะครับ แก้ captcha นะครับ แล้วก็เลือกข้อความให้มันตรงกันนะว่ามันเป็นอันไหนอันไหนนะทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ในมือถืออาจจะยากนิดนึงนะเพราะจอมันเล็กก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดเนี่ยถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ นี่เลย Dogecoin นะ ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ซาโตชินะครับผม อันนี้ถูกส่งไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็น Litecoin นะครับผม เราก็เลือก Litecoin นะครับ มาเอาลิงก์กระเป๋าของ Litecoin ตรงนี้เหมือนเดิม วางลงไป กดเข้าสู่ระบบทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเหรียญที่หนึ่งนะ มันจะจำกัดการเคลมอยู่ประมาณกี่ครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองเคลมไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันแก้ไขหรือยังนะครับ หรือว่าปรับเปลี่ยนการเคลมหรือยังนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่ได้ทำนานมากนะครับ อันนี้เราสามารถทำเคลมฟรีไปเรื่อยๆได้เลย อันนี้ได้รับเรียบร้อยนะครับผม กลับมานะครับ อ่า ต่อมาเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาเอาลิงก์กระเป๋านะ ตรงนี้วางลงไปนะครับ เข้าสู่ระบบกด continue ด้านล่างนะครับ กดให้มันขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็แก้ captcha นะครับ โอเค ตรวจสอบนะครับ อันนี้ได้รับไปแล้วนะครับผม ถ้าเรากดสองครั้งเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะ กรุณาต้องรอนะครับ อีกห้านาทีนะ เพราะว่ามันเราเคลมไปแล้วนะ เราเคลมไปเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วน บี เอ็น บี นะครับ กดรับเหมือนเดิมนะครับ ลิงก์ บี เอ็น บี ก็ด้านล่างเลยนะครับผม ถามว่าใช้กระเป๋าอื่นได้ไหม ไม่ได้นะ ต้องเป็น FaucetPay ตัวเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ได้รับ บี เอ็น บี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ย้อนกลับมานะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ Dash ก็เคลมได้เลยนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของ Ethereum นะ หรือว่า อี ที เอช นะครับ ตรงนี้ทุกคนน่าจะสงสัยนะครับ Ethereum นะครับผม มันจะขึ้นคำว่า MetaMask นะครับ MetaMask นะครับผม ตรงนี้ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับในส่วนของ MetaMask ขั้นตอนการเชื่อมต่อ MetaMask เนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับ ในส่วนของอ่า เหรียญ Ethereum นะครับผมถ้าใครเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้มากดที่คำว่าที่อยู่ที่เชื่อมโยงนะครับ ก็จะมีตรงนี้ ขึ้นมาให้เราอ่าคัดลอกตรงนี้ไปใช้ได้ หรือ เราไม่อยากเชื่อมต่อ MetaMask เราก็ลองใช้ลิงก์ Bitcoin ตรงนี้เลย นะครับลิงก์ Bitcoin ในการรับเงินนะ มาใส่ตรงนี้ อันนี้ผมใช้เป็นลิงก์ Bitcoin นะ เพื่อที่จะทดสอบให้ดูว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ เมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะ ถ้าทำได้เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ โอเค กดตรวจสอบเลย โอเคนะครับผมก็คือใช้ลิงก์กระเป๋าของอ่า Bitcoin แทนได้เลยนะครับสำหรับ Ethereum นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของอ่า Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Cash Bitcoin Cash ในส่วนของกระเป๋า FaucetPay เนี่ย มันจะมีในส่วนของตรงนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าโดยตรงนะ เนี่ยมันจะมีคำว่า Bitcoin Cash แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ ให้เราลบออกนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ กดเข้าสู่ระบบ เพราะว่าผมเคยใช้แบบนี้แล้วมันไม่สามารถอ้างสิทธิ์ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ย FaucetPay ไม่สามารถอ้างสิทธิ์กระเป๋าของคุณได้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของอีเมลนะครับผมอีเมลนะ มาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าบัญชีนะครับ แล้วก็ อ่าตรงนี้เป็นอีเมลของเราที่เราใช้สมัครเราก็คัดลอกไป นะครับ ลองใส่อีเมลดูนะครับ อีเมลไม่ได้นะทุกคนนะ ต้องเป็นลิงก์กระเป๋าของอ่า Bitcoin Cash โดยตรงนะสำหรับอีเมลนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนอ่าสำหรับ Bitcoin Cash ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูด้านล่างนะ ไปที่ที่อยู่ที่เชื่อมโยงนะครับ ที่เราได้เชื่อมโยงอ่ากระเป๋า FaucetPay กับ Coinbase ไว้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราไปที่กระเป๋า Coinbase แล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋า Coinbase ใน Faucet ใน Coinbase นะครับ ที่เป็น บี ซี เอช นะครับ มาใส่ในที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ชื่อฉลากเนี่ยให้ตั้งเป็นอ่า Coinbase บี ซี เอช เปลี่ยนตรงนี้ เป็นอ่า บี ซี เอช แล้วก็กดลิงก์นะครับ มันก็จะลงมาอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยให้เราใช้ตรงนี้เนี่ยในการรับเงินนะทำให้ดูนะครับโอเคกด continue คลิปวิดีโอผมมีสอนนะ ลองเข้าไปดูกันได้วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ได้ยากนะครับผม ถ้าเราดูคลิปวิดีโอผมจบนะ ถ้าไม่ดูอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ต้องดูนะครับผม โอเคนะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยละสามสิบแปดซาโตชินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กระเป๋าของเรานะครับ ว่าเหรียญมันเข้าหรือเปล่านะสำหรับ เอฟ อี วาย นะครับ เอฟ อี วาย นะครับผม ถ้าใครอยากจะเคลมเราจะต้องเชื่อมต่อ MetaMask นะ แต่นี่ผมไม่อยากเคลมนะ เพราะว่าเหรียญมันมีมูลค่าที่น้อยมากๆนะครับ ไม่ค่อยมีมูลค่าสูงเท่าไหร่นะ ใครที่เป็นสายเก็บเหรียญ เอฟ อี วาย เนี่ยก็ลองไปทำดูนะ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าต้องเชื่อมต่ออย่างไรนะ มาดูที่แดชบอร์ดนะครับที่เราได้ทำการเคลมเหรียญมาเมื่อกี้นะครับว่ามันเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อนนะเพราะว่าจะได้ดูชื่อเว็บชัดเจนนะครับอ่าเหรียญที่เราเคลมมานะครับผมทั้งหมดนะครับก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือนี่ตรงนี้เลยที่เราเคลมมานะครับเหรียญนี้นะครับผมที่เราเคลมมานะครับก็เข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมเข้าจริงนะครับเงินเข้าทันทีนะครับผมเคลมเสร็จเงินเข้าเลยนะไม่ต้องรอนะครับก็ยังจ่ายแล้วก็ยังได้เงินอยู่นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับอ่าใครที่ยังอยากจะทำก็ลองเข้าไปทำดูส่วนใครที่มองว่าเฮ้ยมันได้เหรียญน้อยเกินนะครับไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปตรงนี้ก็เลื่อนผ่านหรือว่าปิดคลิปไปได้เลยไปทำช่องทางอื่นได้นะครับตรงนี้เป็นช่องทางฟรีที่อยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ